ชื่นชมยินดีในการให้นะครับจะชื่นชมยินดีในการให้ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ พี่น้องครับทุกครั้งที่เราอ่านพระคำของพระเจ้าเราจะต้องตั้งคำถามว่าในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้พระเจ้ากำลังเปิดเผยความบาปหรือเปล่าพระเจ้ากำลัง เปิดเผยพระสัญญาของพระองค์ให้กับเราไหมพระองค์ทรงให้เรามีท่าทีมุมมองใหม่ๆในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือเปล่าพระองค์ทรงมีคำสั่งให้กับเราไหมมีแบบอย่างหรือเปล่าพี่น้องครับทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะเชื่อฟังและก็ทำตามอย่างไรถ้าเป็นเรื่องของความบาปเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงเราก็จะต้องปฏิเสธเราจะต้องสารภาพถ้าเราทำผิดพลาดติดทำบาปไปนะครับถ้าเป็นพระสัญญาเราก็ต้องยึดพระสัญญาของพระองค์ไว้นะครับถ้าเป็นมุมมองทัศนคติที่โอ้โหเราไม่เคยได้เห็นมุมมองแบบนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของเราในการดำเนินชีวิตถ้าเป็นในเรื่องของคำสั่งเราก็จะต้องทำตามถ้าเรื่องของเป็นแบบอย่างเราก็จะต้องดูว่าแบบอย่างที่ดีเราก็จะทำตามแบบอย่างที่ไม่ดีในพระคำของพระเจ้าที่เปิดเผยให้เราเราก็จะไม่ทำตามถูกไหมครับวันนี้นะครับมีคำสอนมุมมองทัศนคติใหม่ๆเรื่องใดหรือเปล่านะครับมีคำสั่งไหมแล้วก็เราจะเชื่อฟังอย่างไรนะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับ เอฟฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องของข้าพเจ้าผู้เป็นที่รักเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่ง เป็นที่ยินดีและเป็นมงกุฎของข้าพเจ้าท่านที่รักทั้งหลายจงยึดมั่นเช่นนี้ ขออภัยจงยืนหยัดมั่นคงเช่นนี้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดพี่น้องครับ เรา พี่น้องคริสเตียนด้วยกันเราเป็น คนที่ ที่รักกันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า เมื่อเรา รักกันและกันเนี่ยพระเจ้าทรงโปรดปรานแล้วก็เราก็ประกาศว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ นะ ขอให้เรา ยืนหยัดมั่นคงในความชื่นชมยินดีนะครับเอเมน นี่คือคำสั่งที่พระเจ้าให้กับเราผ่านทางพระคำ ข้อที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับตั้งแต่ข้อที่สองเป็นต้นไปจนถึง ข้อที่แปดข้อที่เก้านะครับเราจะมาดูด้วยกันนะพี่น้องสังเกตดูมันเป็นมุมมองทัศนคติในเรื่องของการมีชีวิตที่ชื่นชมยินดีแล้วก็มันเป็นบันไดที่ไปสู่สันติสุขนะครับ ข้อที่สองข้าพเจ้าขอเตือนนางยูโอเดียและขอเตือนนางสินทิเคให้มีจิตใจปรองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้มีอะไรที่ขัดเคืองหรือก็ไม่ลงรอยกันอย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นก็คือ พระคำของพระเจ้าให้ทั้งสองคนเนี่ยนะปรองดองกันนะพี่น้องครับเริ่มต้นก็คือการต้อง มีมีความปรองดองกันถ้าเกิดว่าไม่มีความปรองดองกันเนี่ยจะมีความชื่นชมยินดีจะมีสันติสุขไม่ได้นะครับ ข้อที่สามข้าพเจ้าขอร้อง ตัวท่านด้วย ด้วยท่านผู้เป็นเพื่อนร่วมงาน อย่างแท้จริงจงช่วยผู้หญิงทั้งสองคนที่สู้เพื่อข่าวประเสริฐร่วมกับข้าพเจ้าเคลเมน และคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าซึ่งชื่อของเขาทั้งหลายมีอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว พี่น้องครับทั้งสองคนนี้นะครับนางสินทิเกนางยูโอเดีย เนี่ยเป็นคนที่ร่วมต่อสู้ในข่าวประเสริฐ แล้วก็เคเมนแล้วก็คนอื่นๆคือคนคนเหล่านี้มีมีชื่ออยู่ในบัญชีของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วให้ช่วยกัน ให้ หนุนใจกันให้ ช่วยเหลือ วิธีใดก็ได้ที่จะทำให้เกิดการปรองดองแล้วก็ไปต่อด้วยกันได้นะครับนี่คืออีกขั้นหนึ่งของบันได จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดพี่น้องครับข้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยท่องจำได้นะครับเป็นหัวใจเป็นข้อพระคัมภีร์หลักในพระธรรมฟิลิปปีนะฟิลิปปีเป็นพระธรรมที่ได้ชื่อว่าเป็น พระธรรมแห่งความชื่นชมยินดีนะครับ เนาะ จงชื่นชมยินดีไม่ว่าจะเป็นการปรองดองกันความช่วยเหลือกันจะมานำไปสู่ความชื่นชมยินดีในการใช้ชีวิตนะครับในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อที่ห้าจงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์ แก่ทุกคนองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตอยู่ใกล้แล้วนะครับความอ่อนสุภาพความ นอบน้อมถ่อมตัว นะให้คนทั้งหลายได้ประจักษ์นะการที่จะช่วยเหลือกันการที่จะปรองดองกันเราจะไม่ทำไปเพราะว่า เอ่อ เพราะจำเป็นต้องทำนะแต่เราทำด้วยความยินดีแล้วก็มีความสุภาพนี่คือ อีกขั้นหนึ่งของชีวิตก็คือจะมีความสุภาพอ่อนโยนท่ามกลางคนที่ทำงานร่วมกันแล้วก็มีความชื่นชมยินดี อีก ประการหนึ่งนะครับข้อที่หกอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่ง ขอไปครับให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณพี่น้องครับ ไม่มีความกระวนกระวายใดๆเพราะว่าทุกสิ่งเราอธิษฐานแล้วก็มอบไว้กับพระองค์ ร้องทูลต่อพระองค์ให้กับพระองค์พี่น้องครับถ้าเกิดว่าเราไม่มอบให้กับพระองค์ความกระวนกระวายปัญหาความกังวลก็ยังมีอยู่นะความขัดเคืองใจกันการไม่ยกโทษให้อภัยก็ยังมีอยู่การไม่ปรองดองกันก็ยังมีอยู่นะครับ ชีวิตที่ไม่มีความชื่นชมยินดีก็ยังมีอยู่แต่เมื่อเรามอบไว้กับพระเจ้าความกระวนกระวายทุกอย่างก็ หายไปจากชีวิตของเรานะครับข้อที่เจ็ดนะครับ แล้วสันติสุขขององค์ ของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับนี่คือสูงสุดของชีวิตที่หลายคนผมเชื่อทุกคนนะที่ต้องการให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ชื่นชมยินดี เป็นความเป็นสันติสุขที่ เราไม่เข้าใจเข้าใจได้ไม่หมดนะพี่น้องครับเมื่อเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากยังมีสันติสุขอยู่นี่คือสันติสุขที่เกินความเข้าใจถึงแม้ว่าจะเจอการข่มเหงก็ยังยิ้มอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีกันกลั่นแกล้งกันขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนจะเลวร้ายแต่ลูกของพระเจ้าคนที่ดำเนินอยู่ชีวิตอยู่โดยพระเยซูคริสต์เขายังมีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีอยู่นี่คือ สันติสุขที่เกินความเข้าใจ ที่มนุษย์จะเข้าใจได้พี่น้องครับ ไม่มีอาหารจะกินไม่มีบ้านที่ดูดีสวยหรูแต่ยังมีสันติสุขอยู่นะครับคือวัตถุสิ่งของทั้งหลายถึงแม้จะมีไม่ ครบถ้วนหรือยังขัดสนอยู่แต่ยังมีสันติสุขอยู่เพราะเชื่อว่าพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะไม่ให้ ขาดปัจจัยใดๆ จะเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราวที่พระเจ้าให้เราเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นเพื่อที่จะฝึกเพื่อจะสร้างเราพี่น้องครับไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆยังมีสันติสุขอยู่นี่คือสันติสุขที่เกินความเข้าใจที่มนุษย์จะเข้าใจได้พี่น้องครับเพราะว่าเรามองเห็นถึง อนาคตหรือขั้นต่อไปหรือเป้าหมายหรือบั้นปลายที่พระเจ้าจัดเตรียมมาให้กับเรานั้นมันคือเส้นชัยที่เต็มไปด้วยบำเหน็จรางวัล เป็นชีวิตนิรันดร์เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีร่วมกับพระเยซูคริสต์ในเวลานั้นเราจึงมีสันติสุขแม้สถานการณ์ในเวลานี้อาจจะดูไม่เป็นอย่างที่เราต้องการก็ตามนะครับ พี่น้องครับ ข้อที่แปดนะครับนะ สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายขอให้ ขอไป ขอจง ใคร่ครวญดูสิ่งที่ เดี๋ยวสักครู่นะ มีปัญหา ขอไปครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ขอไปด้วย สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่า น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้ง ถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่องและพวกท่าน จงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว แล้วพระเจ้าผู้ประทานสันติสุขจะสถิตกับพวกท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้าให้เราก็คือจงเป็นคำสั่งจงใคร่ครวญ สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นความจริงความจริงอยู่ในพระคำของพระเจ้าความจริงอยู่ในพระเยซูคริสต์ความจริงคือสิ่งที่เรา เปิดเผยแล้วก็บอกกับทุกคนว่านี่คือความจริงในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความจริงที่มันผิดพลาดเราก็ต้องรับความจริงในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เป็นความจริงทุกอย่างเป็นความจริงอยู่ในพระคำของพระเจ้า เราจะต้องนะรับเอา ใคร่ครวญแล้วก็เอาไปคิดทุกคำที่เราอ่านในพระธรรมของพระเจ้าเราจะต้องเอาไปคิดเอาไปใคร่ครวญแล้วก็สิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมพี่น้องครับว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมพระองค์ทรงยุติธรรมในการพิพากษาพระองค์ทรงยุติธรรมในการ ดูแลแล้วก็นำพาประชากรของพระองค์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในท่ามกลางมนุษย์ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นความยุติธรรมแต่ใน พระเจ้ามีความยุติธรรมแน่นอนความบริสุทธิ์คือการแยกออกพระองค์ทรงแยกเราออกจากวัตถุสิ่งของหรือค่านิยมของโลกใบนี้มาเป็นของพระองค์ความบริสุทธิ์คือแยกออกจากความไม่บริสุทธิ์ความ ผิดความบาปความ ที่เป็นมลทินทั้งหลายถูกแยกออกมาพี่น้องครับพระเจ้าไม่ให้เราได้ พระเจ้าให้เราอยู่ในโลกนี้แต่ไม่ได้เป็นของโลกนี้สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมที่น่ายกย่องพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ พระคำของพระเจ้าบอกว่าให้เราใคร่ครวญเสมอเอามาคิดเสมอเอามาตรึกตรองอยู่เสมอเป็นวิถีชีวิตในความคิดของเรา นะครับ นะ แล้วทีนี้มาถึงสไลด์ อีกสไลด์หนึ่งนะผมให้เห็นบันไดแห่งความชื่นชมยินดีนะชีวิตที่จะมีความชื่นชมยินดีนี้จะต้องเอ่อ ก้าวบันไดขึ้นไปนะบันไดแรกขั้นต่ำสุดก็คือการปรองดองนะจะต้องมีความปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีการขัดเคืองก็ต้องมีการยกโทษให้อภัยกันนะเป็นศัตรูกันไม่พอใจกันก็ต้องมายกโทษให้อภัยแล้วก็คืนดีกันและกันต้องปรองดองกันนะแล้วก็ช่วยเหลือกันพี่น้องครับการช่วยเหลือนี้ก็คือถ้า เกิดความไม่ปรองดองเกิดขึ้นเราทั้งหลายจะต้องช่วยกันให้เกิดความปรองดองเราจะไม่ยุแยงตะแคงรั่วหรือทำให้มีความแตกแยกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดท่าทีหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะต้องช่วยกันให้เกิดความปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วทีนี้ เมื่อปรองดองกันก็จะมีความช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันกันและกันพี่น้องครับแล้วก็ บันไดขั้นต่อไปก็คือมันจะเกิดความชื่นชมยินดี นะ บ้านไหนครอบครัวไหนคริสตจักรไหนองค์กรไหนหน่วยงานไหนที่มีความปรองดองกันช่วยเหลือกัน มันจะมีความชื่นชมยินดีในหน่วยงานในองค์กรนั้นพี่น้องครับนี่คือบันไดขั้นที่สาม เราจะไปสู่อีกบันไดหนึ่งคือความสุภาพอ่อนโยนนะพี่น้องครับเมื่อมีถึงความชื่นชมยินดีแล้วนะมันยิ้มแย้มแจ่มใสมันมีความสุภาพอ่อนโยนนะคำพูดคำจาที่พูดออกไปเป็นคำพูดคำจาที่เต็มไปด้วยน้ำจิตน้ำใจเต็มไปด้วยการให้กำลังใจการหนุนจิตชูใจการเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้แก่กันและกันเรื่องความสุภาพอ่อนโยนจะอยู่ในองค์กรในหน่วยงานในคริสตจักรนั้นแล้วก็ไม่กระวนกระวายพี่น้องครับเรามอบไว้ให้กับพระเจ้าถึงแม้ว่ามันจะเจอกับปัญหามันจะเจออุปสรรคตรงหน้าเราอาจจะเต็มไปด้วยปัญหาภูเขาใหญ่แต่องค์กรหน่วยงานคริสตจักรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะชุมชนหรือบริษัทห้างร้าน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดที่ ปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเขาจะ ไม่กระวนกระวายกับปัญหาที่เกิดขึ้นพี่น้องเราซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าเรามอบไว้กับพระองค์เราร้องทูลต่อพระองค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความกังวล ปัญหาอุปสรรคมอบไว้ให้กับพระองค์ แล้วเราก็ไม่กระวนกระวายนะ แล้ว บันไดขั้นสูงสุด นั่นก็คือจะพบกับสันติสุขที่ครอบครองชีวิตสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ของมนุษย์เนี่ยนะจะครอบครองจิตใจชีวิตของคนคนนั้นพี่น้องครับบันไดทั้งหกขั้นนี้ในชีวิตของท่านมี ท่านอยู่บันไดไหนนะครับขอพระเจ้านำนะครับที่เราจะอยู่ในบันไดขั้นสูงสุดเอเมนนะครับ ข้อที่สิบเป็นต้นไปนะครับเป็น พระคำของพระเจ้าที่ให้เราได้เห็นถึงการถวายนะความชื่นชมยินดีในการให้นะครับ เราจะมาดูด้วยกัน ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าในที่สุดท่านทั้งหลายก็หวนกลับมาคิดถึงข้าพเจ้าอีกความ จริงท่านยังคิดถึงข้าพเจ้าอยู่แต่ยังหาโอกาสไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่ได้พูดเนื่องจากความขัดสนเพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่พี่น้องครับในขณะที่จันเปาโลเขียนหนังสือฉบับนี้จันเปาโลถูก ควบคุมตัวในกรุงโรมนะซึ่งห่างจากคริสตจักรฟิลิปปีเนี่ยผมมากพอสมควร แล้วก็ห่างจากคริสตจักรอื่นๆเนี่ยมาก ในขณะที่อาจารย์เปาโลถูกจำกัดบริเวณ ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะครับแต่สามารถที่จะเขียนหนังสือแล้วก็ พูดคุยกับคนที่มาเยี่ยมเยียนได้อาจารย์เปาโลบอกว่าในสภาพที่เป็นอยู่แบบนี้อาจารย์เปาโลไม่ต้องการหรือไม่ ไม่เดือดร้อนนะไม่ไม่รู้สึกขัดสนไม่รู้สึกว่ามันทุกข์ทรมานใดๆเลยนะครับ แต่อาจารย์เปาโลก็ชื่นชมยินดีที่พี่น้องชาวฟิลิปปีเนี่ยยังคิดถึงเขา แล้วก็ได้ส่งคนเนี่ยไปเยี่ยมนะครับข้อที่สิบสองข้าพเจ้ารู้จักความขาดแคลนและรู้จักความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าในกรณีใดหรือในทุกกรณีข้าพเจ้าได้เรียนรู้ เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้องและก็ความอดอยากความอุดมสมบูรณ์และความขัดสน เรียนรู้ทุกอย่างทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะชื่นชมยินดีหรือจะเจอกับความทุกข์ยากลำบาก ชีวิตเผชิญได้ ในขณะที่อิ่มท้อง ในขณะที่ หิว ก็เผชิญได้พี่น้องครับพี่น้องสามารถที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้ไหม นะหลายๆครั้งเนี่ยนะ เราก็ เพียงแค่ ถืออดสักหนึ่งมื้อนะ ในแต่ละวันเราทานสามมื้อหนึ่งมื้อที่เราจะไม่ทานก็เป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานพอสมควรนะครับถ้าอดสองมื้อ อดสามมื้อและไม่ไม่ทานอะไรเลยโอ้โหเป็นอะไรที่ยากมากๆนะแต่พี่น้องครับพระเจ้าต้องการฝึกเรานะถึงแม้ว่าเราอาจจะอิ่มหรือไม่ขัดสนแต่ว่าเราจะต้องฝึกที่จะอยู่ในสภาพที่ เราจะรับการ เรียนรู้ว่า ไม่ว่าสถานการณ์ใดเราสามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็ยังนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระเจ้าได้พี่น้องในชีวิตของท่านเผชิญกับความขัดสนความยากลำบาก หรือเปล่า ท่านมีความรู้สึกอย่างไร ท่านเผชิญกับความอิ่มอุดมสมบูรณ์แล้วก็เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างพี่น้องครับ หลายครั้งเราคิดว่าโอ้ ถ้าเรามีความเพียบพร้อมความอิ่มอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็ขอบพระคุณพระเจ้านะแต่เราก็โอเคอยู่แล้วนะครับกับสถานการณ์ที่เพียบพร้อมแบบนั้นแต่หลายครั้งเราพบว่าคนมักจะหลงหายไปเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็ลืมพระเจ้าไป เราคนจำนวนไม่น้อยที่ ไม่สามารถที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างถูกต้อง พอประสบความสำเร็จ ก็เย่อหยิ่งแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งคนกล้าเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ลืมพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของพระพรลืมพระเจ้าผู้เป็นพระเป็นเจ้าของชีวิตของเราไปพี่น้องครับแต่อาจารย์เปาโลบอกกับเราว่าอาจารย์เปาโลสามารถที่จะเผชิญกับ ความอิ่มท้องความอุดมสมบูรณ์ทุกสถานการณ์อาจารย์เปาโลเผชิญได้ นะครับนะในขณะที่เทศนาสั่งสอนมีคนฟังบางคนมีมาเชื่อเยอะแยะมากมายและในขณะที่อยู่ในคุกอยู่ในการควบคุมก็อยู่ได้ข้อที่สิบสามข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าไม่ใช่โดยกำลังเรี่ยวแรงของมนุษย์ ถ้าเป็นกำลังเรี่ยวแรงของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้พี่น้องครับ โดยพระเยซูคริสต์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยฤทธานุภาพของพระองค์เท่านั้นเราจึงสามารถที่จะเผชิญกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บวกหรือสถานการณ์ลบไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ดีหรือสถานการณ์แย่สถานการณ์ไหนเราก็เผชิญได้โดยพระองค์ไม่ใช่โดยกำลังมนุษย์หลายครั้งเราเผชิญกับสถานการณ์ที่อิ่มเอมอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เราลืมพระเจ้าเพราะเราเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นโดยเราใช้ สติปัญญาหรือกำลังของความเป็นมนุษย์บางทีบางครั้งเราเจอความยากลำบากความทุกข์เราเจอกับปัญหาที่ใหญ่ๆไม่ได้เราไม่สู้เราถอยเรายอมแพ้เพราะเราใช้กำลังเรี่ยวแรงของความเป็นมนุษย์ขอพระเจ้านำเราขอให้พระคำข้อนี้ที่จะเป็นพระคำที่ให้เราได้ทำตามแบบอย่างของอาจารย์เปาโลนั่นคือให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตและพระองค์จะเสริมกำลังให้ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เอเมนนะครับข้อที่สิบสี่นะครับอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นความกรุณาของท่านที่มีส่วนในความยากลำบากของพระเจ้าแต่ไม่เป็นไรเออแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเห็นถึงสิ่งที่พี่น้องฟิลิปปีเนี่ยนะถวายแล้วก็ให้สิ่งที่จำเป็นสำหรับอาจารย์เปาโลข้อที่สิบห้าและพวกท่านชาวฟิลิปปีก็รู้ แล้วว่าข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าออกจากแคว้นมาซิโดเนียในช่วงเริ่มแรกของการประกาศข่าวประเสริฐนั้นไม่มีคริสตจักรใดที่ ไม่มีคริสตจักรใดมีส่วนร่วมกับข้าพเจ้าในรายรับรายจ่ายนอกจากพวกท่านพวกเดียวพี่น้องอาจารย์เปาโลได้กล่าวชื่นชมในสิ่งที่พี่น้องฟิลิปปีได้สนับสนุนรายรับรายจ่าย ให้กับการทำประกาศการทำพันธกิจต่างๆพี่น้องผมเองก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่มีใจถวายผมอธิษฐานขอพระเจ้านำในเรื่องของจะไป ไปภูเก็ตแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนคริสตจักร ต่างๆแล้วก็รวมถึงคริสตจักรเปิดใหม่ที่นั่นพี่น้องก็ยินดีที่จะถวายอาจารย์ขอมีส่วนใน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของอาจารย์โอ้พี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราเห็นพี่น้องมีใจแบบนี้ท่านก็เป็นเหมือนชาวฟิลิปปีนะครับชื่นชมยินดีที่จะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้า นะ ข้อที่สิบหกแม้แต่เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเทสะโลนิกาพวกท่านก็ส่งของไปช่วยข้าพเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเสาะหาของกำนันแต่ข้าพเจ้าเสาะหาผลกำไรในบัญชีของพวกท่านให้ทวีมากขึ้น ชาวฟิลิปปีก็ถวายแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลืออาจารย์เปาโลเมื่อไปไหนมาไหนก็สนับสนุนก็ช่วยอาจารย์เปาโลบอกว่าไม่ได้ต้องการของถวายของกำนันเหล่าไหนเหล่านั้นแต่สิ่งที่ต้องการเห็นก็คือ บัญชีกำไรผลกำไรในบัญชีของท่านให้ทวีมากขึ้นหลายๆคนก็โอ้โหชอบนะที่เราจะเห็นเงินในบัญชีของเรากำไรในธุรกิจการงานของเรา นั้นทวีมากขึ้นแน่นอนพระเจ้าอวยพรคนที่ถวายพระองค์ไม่ให้ท่านขาดทุนแน่นอนแต่สิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้ว่า มากกว่าบัญชีในธนาคารบัญชีในบริษัทห้างร้านในหน้าที่การงานของท่านคือบัญชี ในชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์ พระองค์ประสงค์ให้บัญชีในแผ่นดินสวรรค์ของท่าน ได้ทวีคูณมากขึ้นได้เพิ่มมากขึ้นในเวลานี้พี่น้อง สำรวจแล้วก็เช็คดูแล้วหรือยังว่า บัญชีนะพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องเช็คบัญชีธนาคารนะบ่อยๆใช่ไหมเงินยังเหลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ขอให้ได้ท่านเช็คด้วยว่าบัญชีในแผ่นดินสวรรค์เนี่ย มีเท่าไหร่ในเวลานี้นะครับ พระเจ้าพระองค์โปรด พระองค์ประสงค์ให้ท่านได้รวบรวมบัญชีในแผ่นดินสวรรค์นั่นคือการถวายการมอบให้กับพระเจ้าการมีส่วนในพันธกิจของพระองค์ในการประกาศเป็นพยานในการเลี้ยงดูในการสร้างสาวกในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าในแผ่นโลกนี้เงินของท่านบัญชีของท่านธุรกิจของท่านมีส่วนในการนำคนที่ยังไม่ได้รับความรอดเนี่ยมาถึงความรอดกี่คนแล้วในเวลานี้นั่นก็คือ จำนวน บัญชีหรือผลกำไรในบัญชีแห่งแผ่นดินสวรรค์ของท่าน ขอให้ทุกคนที่จะมีทวีมากขึ้นเอเมนข้อที่สิบแปดนะครับข้าพเจ้าได้รับทุกอย่างครบถ้วน และมีเหลือเฟือข้าพเจ้ามีเต็มบริบูรณ์เพราะได้รับของฝากของท่านทั้งหลายจากเอปาโฟดิทัสสิ่งเหล่านั้นเป็นของถวายที่หอมหวานเป็นเครื่อง บูชาที่พระเจ้าโปรดรับและพอพระทัยพี่น้องครับทุกคำถวายทุกสิ่งที่ท่านถวายให้กับพระเจ้าเพื่อพระใช้ของพระองค์เพื่อพันธกิจเพื่อคริสตจักรเป็นเครื่องถวายเป็นเครื่องบูชาที่หอมหวานสำหรับพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานและเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ข้อที่สิบเก้าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พี่น้องพระองค์จะประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัจจัยที่จำเป็นในชีวิตของท่าน ให้กับท่านอย่างแน่นอน ในพระเยซูคริสต์ท่านจะไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆเอเมนนะครับข้อที่ยี่สิบขอพระสิริจงมีแด่ พระเจ้าพระบิดาของเราสืบๆไปเป็นนิจอาเมน ข้าพเจ้าขอฝากคำทักทายมายังธรรมิกชนทุกคนในพระเยซูคริสต์พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ ด้วยกันด้วยกับข้าพเจ้าขอฝากคำทักทายมาอย่างท่าน พวกธรรมิกชนทั้งหมด ฝากคำทักทายมาอย่างท่านทั้งหลายด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคนที่อยู่ในราชสำนักของจักรพรรดิซีซ่า ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำรงอยู่กับจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายเถิด นะมีคนอยู่กับจันเปโลในเวลานั้นพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็คนที่ทำงานในราชสำนัก ของจักรพรรดิซีซ่าด้วยพี่น้องครับจันเปโลอยู่ที่ไหนประกาศที่นั่นแล้วก็มีผู้เชื่อเกิดขึ้นที่นั่นขอให้เราเป็นเหมือนจันเปโลไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ขอให้ที่นั่นได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐในบริษัทห้างร้านใน ธุรกิจของเรานะครับขอให้ คนในองค์กรในหน่วยงานของเราเนี่ยได้มารู้จักกับพระเจ้านะครับมาถึงข้อคิดคำถาม จากพระคำของพระเจ้า ความชื่นชมยินดีเป็นอย่างไรบ้างคุณอยู่บนบันไดขั้นไหนของความชื่นชมยินดี พี่น้องครับเราเช็คดูหรือยังว่าเราอยู่บนบันไดขั้นไหน นะ เราปรองดองกับทุกคนไหม เรา ช่วยเหลือกันและกัน หรือเปล่าเราชื่นชมยินดีในชีวิตเสมอทุกกรณีทุกกับทุกคนกับทุกสถานการณ์แล้วหรือยัง เรา มี ชีวิตที่ ยังกระวนกระวายอยู่หรือเปล่านะเรา ได้พบกับสันติสุขแท้ที่เกินความเข้าใจแล้วหรือยังนะครับขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้านำเรานะบางทีเราอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะจากบันได ขั้นที่สามลงไปบันได ขั้นแรกอะไรเงี้ยโอ้จะต้องมาปรองดองจะต้องมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นบางครั้งบางคราวก็ขอพระเจ้านำเรานะโดยพระเยซูคริสต์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้ไปอยู่ในบันไดขั้นสูงสุดอยู่เสมอเอเมนไหมครับขอพระเจ้าทรงนำพานะครับคนมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อคริสตจักรเปิดโอกาสให้มีการถวายนะครับอีกคำถามหนึ่งพี่น้องครับถ้ามีการถวายมีการเดินถุงหรือเปิดโอกาสให้กับถวายไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานหรืองานของพระเจ้าใน รูปแบบใด เรารู้สึกอย่างไรนะ เราตื่นเต้นดีใจไหมเหมือนชาวฟิลิปปีไหมที่โอ้โหจันเปาโลอยู่ที่ไหนเราขอสนับสนุนจันเปาโลเจอกับสถานการณ์อะไรเรารู้เราโอ้ให้กับนะคนของพระเจ้านะคริสตจักรทำอะไรคริสตจักรทำพันธกิจอะไรตรงไหนที่ต้องการสนับสนุนตรงตรงไหนต้องการงบประมาณโอ้เรากระตือรือร้นแล้วก็ตื่นเต้นที่จะมีส่วนร่วมกับ นะพันธกิจงานของพระเจ้าเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเราเนาะเราจะแบ่งปันความชื่นชมยินดีให้กับคนรอบข้างได้อย่างไรพี่น้องครับคนเดินดำเนินชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ความยากลำบากเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคเต็มไปด้วยชีวิตที่หดหู่เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับแต่พระเจ้าต้องการให้คนเหล่านั้นเนี่ยมาพบกับความชื่นชมยินดีในพระเยซูคริสต์ความชื่นชมยินดีในการใช้ชีวิตในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่อง เรา จะต้องประกาศความชื่นชมยินดีนี้ออกไปด้วยการเป็นพยานชีวิตชีวิตที่อยู่ในบันไดขั้นสูงสุดอยู่ในความชื่นชมยินดีเสมอให้คนรอบข้างได้เห็นแล้วก็เขาจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะเรามีชีวิตที่มีสันติสุขแล้วก็ชื่นชมยินดีได้อย่างไรเจอกับปัญหาโควิดเหมือนกันเจอกับปัญหาเศรษฐกิจย่ำแย่เหมือนกันเจอกับความทุกข์ปัญหาครอบครัวปัญหาต่างๆเจอเหมือนกันแต่ทำไมพวกเธอจึงมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอพี่น้องครับ เพียงแค่เราบอกว่าพระเยซูเป็น แหล่งแห่งความชื่นชมยินดีนั้นแล้วก็ อธิบายแล้วก็บอกกับเขาเขาก็จะเปิดใจเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนเราในเช้าวันนี้และอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตในเช้าวันนี้ที่เราจะชื่นชมยินดี ในการให้ ในการถวายในการแบ่งปันพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้า ขอให้ชีวิตของเราที่จะอยู่ในสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีเมื่อเราอยู่ในสันติสุขและความชื่นชมยินดีเราจะไม่กระวนกระวายเมื่อเราถวายให้กับพระองค์เรามอบให้กับพระองค์เราจะไม่เป็นห่วงว่าเราจะขัดสนเราจะไม่มีกินเราจะไม่มีใช้แต่เราจะให้กับพระองค์อย่างชื่นชมยินดีพระองค์เจ้าข้าพระบิดาเจ้าเราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์ขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณที่จะครอบครองและนำพาชีวิตของเราขอให้เราสามารถทำได้อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป